เอาสวัสดีนะครับผม มาตอนแรกว่าจะปิดคลิปแล้วนะ ชมอีกสักคลิปเป็นไร เน่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ก็ดันนากันแบบนี้เหรอ สุดยอด ใบดันเขาก็มีนะครับแต่ว่าเขาไม่พกเพราะว่าทำใบปั่นมาเนี่ยเอาเผื่อว่ายูดินกบดันเนี่ย นี่คือเจ้าของเขาพังนาไปนะครับแล้วก็ ปีเขาก็ดันให้ด้วยนะครับ โอ้โหสุดจัด แม่ยืนถ่ายบนทางมันนานไม่มันมันต้องลงไปข้างล่าง เฮ้ยเสียงลูกพี่บอกเกียร์สองเลยเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาเล่นกันแบบนี้เลยเหรอ เอ้ย เอ้ย โอ้แรงจริง โอ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นนะ โอ้ เฮ้ยสุดยอดอ่ะ <laughs> อยู่ที่ชัยนาทนะครับผมหันคา ไอ้ทีมงานของพี่คมนะครับ สุดยอด โอ้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วเต็มใบมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 น้ำน้ำน้ำ เอ้ย เฮ้ย นี่ดันน้ำ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย <laughs> ยอม สุดยอด
นี่แหละเขาเรียกนี่
อย่าดราม่านะครับเพราะว่าปกติเพื่อแกเขาก็ใช้งานกันอย่างนี้อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยดูเต็มใบมันเลย ใบดันก็จะขายไม่ออกนะพี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทะเล มาเป็นทะเลเลยเฮ้ย เฮ้ยเขย่าฝาท้ายด้วย สุดจัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> โอ้แน่นอน โอ้โหเฮ้ย
นี่แหละครับทีมงานผมรถตีซิ่ง
นี่ ทีมงานพี่คมนะครับรถตีซิ่งของชัยนาทนะครับ หันคา ปกติพี่แกเขาก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าผมมาถ่ายแล้วแกจะทำนะ ปกติแกก็ดันแบบว่ากบปัก
นี่ คืองานถนัดแกโดยเฉพาะเลย
ไม่ใช่ว่าเขาใช้ของแบบว่าล้างผ่านนะครับคือฝาท้ายน่ะผมอธิบายก่อนว่าเขาทำมาแล้วนะฝาท้ายเนี่ยแกค้ำ
โอ้ข้างในแกซับเหล็กมาเยอะครับ
แกทำแบบค้ำมาแล้วครับไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าแกไว้ดันแบบกบปักกบอะไรนะเจ้าของนาเขาก็ชอบใจเนาะแบบนี้ โอ้ สุดยอด <laughs> เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเขาก็จะปั่นให้อีกทีนะครับอันนี้ดันเอาที่เดินเอาที่เนินมาก่อนเนินนะครับ
อ๋อทางโน้นมันดอนทางนี้มันลุ่ม
เพราะว่าปกติมันเป็นคะนาอยู่ตรงนี้นะครับขวางมานี่แล้วเจ้าของนาเขาก็สั่งให้พังนะครับพังคะนาทิ้งแล้วก็ แกก็เลยดันให้เลย เดี๋ยว ผมจะถามพี่นะว่าอย่างเงี้ยคิดยังไงหรือว่าทำให้ฟรีแบบเจ้าของนาขาประจำอะไรอย่างงี้ก็จะว่าไปนะครับ เป็นไงล่ะ <coughs> เออ เออ จัดไป
47ตัววิ่งมาจากบ้านหมดเลย
แม่47ไอตัวของพี่คมเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งไปเหมือนชาวบ้านเขานะเพราะว่าพี่แกยัดอะไหล่60มานะครับลูกสูบหัวฉีดเทอร์โบนะผม กำลังดีมากถ้าใครสนใจนะครับ อย่างที่ผมบอกเลย ก็ ติดต่อไปที่เฟซแล้วผมจะทิ้งหน้าเฟซคนที่ทำเทอร์โบไว้ให้นะครับก็เป็นชุดของเขาเลยนะ งบก็ไม่แน่ใจนะครับงบตอนนี้เขาว่าเขามาเดินสด กันที่หน้างานเลยนะครับคนทำเนี่ย เอ๊ะ <laughs> เอาดิมา เนี่ยสังเกตดูฝาท้ายมันไม่ยุบเข้าไปนะเพราะว่า เขาทำมาหมดเลยนะฝาท้ายเฮ้ยเขย่า ดินติด อะไรพี่อะไรนะหัวแดงๆน่ะ
จุฬา
พี่จุฬาแล้วคนนู้นน่ะเสื้ออะไรก้อนอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว อย่างว่านะความจำผมไม่ค่อยดีนะครับ ก็ชุดเขาก็จะมีพี่คมนะครับพี่คมแล้วก็เซียแนนนะครับแล้วก็พี่จุฬานะครับ เอ้ย มีแป้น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 กันด้วย เอาดิเอาดิ ใบดันไม่ได้กินผมหรอก สุดจริงๆ เอ๊ะเขย่าฝาท้ายด้วย ผมบอกว่าไปทางนู้นต่อ สุดจัด <laughs> ที่ไหนทำแบบนี้บ้าง โอ้โห
ไม่มีพันใบเลย
เจ้าของนาเขาไม่ได้จุดฟางด้วยนะครับ ดันดิบเขาเรียกดันดิบเถื่อนจริงๆแถวนี้ โอ้โหเที่ยวแรกดันไปแล้วนะอันนี้เที่ยวสองนะครับไล่เก็บเที่ยวสองให้ โอ้ เต้
ดินล้นพวกนาลงคูเลย
ดันก็เป็นใบดันเลยอ่ะ เอาล้นแล้วพี่ล้นแล้วเลล้น โอ้ย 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 โอ้ โอ้ <coughs> เดี๋ยวผมถามพี่คมนะครับเนี่ยพี่ถ้าเขาดันอย่างเงี้ยพี่คิดตังค์เขาไหมเป็นชั่วโมงหรือเป็นยังไง
ก็อันนี้กรณีพิเศษคือเราดันให้เขาเฉยแต่ถ้า
จ่ายให้เขาเฉย
คือว่ามันหน่อยเดียวอะไม่เอา
ๆครับ หน่อยเดียวเหรอพี่
หน่อยเดียว
นี่นะหน่อยเดียว
หน่อยเดียว
มันเป็นบิ้งเลยนะ
อันนี้คือทำให้เขาเฉยไม่มีอะไร
โอ้
เพราะหนาลูกค้าขาประจำ
แบบลูกค้าเก่าประจำ
อ๋อลูกค้าขาประจำ
ลูกค้าประจำเราไม่เอา
ครับโอเค
แล้วถ้าเป็นปกติอะพี่
ปกติอะ
ปกติก็ชั่วโมงละ
ชั่วโมงละ เราใส่ใบดันหรือว่าใส่ดันอย่างนี้แหละ
ถ้าแข็งแข็งถึงจะใส่ใบดันถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถดัน
อ๋อ เดี๋ยวผมถามหน่อยอย่างเงี้ยมีผลอะไรต่อใบดันไหม
ไหน
ไม่ใบตีข้างหลังเนี่ยมีผลแล้ว
ไม่มี
ไม่มีเพราะเราทำประจำอยู่แล้ว
ทำมาประจำอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
นะ
แต่นี่เดี๋ยวมันเขาต๊อกมีรถ ต๊อกเก็บกัน
เตรียมใช้ได้
นี่เดี๋ยวผมจะตีกวนให้ที
แล้ว
ครับ
ถ้าดันพี่ดันชั่วโมงเท่าไหร่
ก็ถ้าดันน้ำชั่วโมง 600 600
600 ถ้าดันแห้งอะพี่
ดันแห้งก็500
500แล้ววิ่งคณาก็จะโมงละ
500
500โอ้ ดูพี่ทำดิ
แต่คณาถ้าวิ่งแห้งเนี่ยจะมันกว่านี้
เร่งกันซะ
คณา
เราเผลอหน้าแรงเดี๋ยวเจอกันพี่
เดี๋ยวเจอ
ผมต้องขึ้นมาอีก ต้องขึ้นมาเจอพี่ให้ได้ต้องวิ่งคณา
ครับ
พี่แล้วฟางไม่ได้จุดดูใบอะแทบไม่มีฟางพันเลย
นี่นะครับ
วางไว้จุดเลยนะ
ของดีชัยนาท <laughs> เป็นไงล่ะตามนี้นะครับอย่างที่พี่เขาอธิบายให้ฟังนะครับผม
เดี๋ยวเก็บหมดแล้วเกลี้ยงโต๊ะเดี๋ยวจะตีอีกรอบหนึ่งสวยโจ้เลยเผื่อแทบกล่องเอามารูปเฉยๆไม่ต้องย่ำเลยเนี่ย้
โอ อย่ามีดราม่านะครับผมขอร้องนะเพราะว่าพี่เขาทำงานกันแบบนี้จริงๆนะครับ
จริงจริงไม่ใช่
ทำจริงๆไม่ใช่ว่าผมมาถ่ายแล้วพี่เขาก็ดันให้ดูนะเพราะว่าคนแถวนี้เขาบอกว่าพี่ทำแบบนี้จริงๆนะครับ
ใช่ใช่
คนที่นี่เลยเขาบอกว่าพี่เขาทำแบบนี้จริงๆนะปกติเขา ไม่ได้ว่าแกล้งทำให้ดูนะพี่ก็ทำแบบเลยอย่างนี้เลยเพราะว่าเจ้าของนาเขาก็พูดแบบนี้นะครับเป็นเสียงเดียวกันหมด อาจจะทำดีเจ้าของนาเขาก็ ดีใจด้วยเนาะเขาก็ได้นาเขาก็เรียบนะครับ ใครก็อยากจะจ้างนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่ามาเลย
พอแล้วแค่นั้นเราพอแล้วเดี๋ยวสูงสูงทางนู้น เดี๋ยวตีเก็บมันก็เรียกเห็นแล้วแล้วต้องเก็บทิ้งจบ
เป็นไงลูกพี่ มัน <laughs> โอ้โหแน่นอนจริงๆดันกันนึกว่าใบดันหน้าเลยมากันอ่ะโอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยเขาไม่ได้เป็นไรนะครับโอ้เดี๋ยวโทรศัพท์เข้านะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะปั่นเก็บตามทันสันแล้วก็ทีนี้ก็เรียบไปหมดเลยนะเพราะว่าเขาดันมาหมดแล้วเนาะ ทีนี้ก็
มาเลยนานแล้ว
อันนี้พี่จะไม่ได้คิดตังค์นะครับไม่ได้คิดตังค์กับเจ้าของนะขาประจำเขาทำให้นะครับผม พี่เบอร์โทรพี่คมหน่อยดิ เอาใหม่ดิเบอร์โทร
086
086
131
131
9859
9859โทรมาสอบถามได้นะครับแต่อย่าโทรมาเล่น <laughs> เพราะว่าเขาก็มีงานมีการทำเขาเนาะ <laughs> จะโทรมาพี่มาปั่นให้ผมหน่อย3 ไร่อย่างงี้ไม่เอานะ <laughs> เอาเป็นงานเป็นการนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ